นี้นะคะ ก็จะโฟกัสในสองประเด็นหลัก ประเด็นแรกก็คือเน้นรับเงินคืนทุกปี เน้นรับเงินคืนยาวๆ และชำระเบี้ยประกันไม่นานนะคะ ประเด็นที่สองคือสำหรับกลุ่มที่ต้องการเน้นความคุ้มครองชีวิตสูงๆ โดยเฉพาะเน้นความคุ้มครองจากอุบัติเหตุนะคะ สองกลุ่มนี้จึงเป็นกลุ่มหลักๆที่เหมาะกับแผนนี้ สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ กับช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจได้นะคะ กิ๊กเป็นเจ้าของช่องช่องนี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยชมคลิปต่างๆในช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ กิ๊กแนะนำช่องเบื้องต้นค่ะ ช่องนี้นะคะจะเป็นช่องที่กิ๊กทำมาเพื่อสรุปสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวข้องกับแบบประกันหลายๆแบบนะคะ แบบต่างๆนะคะ ซึ่งสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ หรือผู้ติดตามท่านใดนะคะ สนใจที่จะกำลังตัดสินใจทำประกันนะคะ และยังไม่ค่อยมีข้อมูลมากนักนะคะ ก็ศึกษาข้อมูลจากช่องนี้ได้เลยนะคะ กิ๊กมีหลากหลายรูปแบบประกันนะคะ และกิ๊กเป็นตัวแทนของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ เพราะฉะนั้นแบบประกันในช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์นี้กิ๊กจะสรุปแบบประกันแผนต่างๆของทางเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ เพื่อนๆสามารถดูคลิปของกิ๊กนะคะ แล้วก็นำไปพูดคุยกับตัวแทนได้ และหากท่านใดยังไม่มีตัวแทนดูแล และต้องการให้กิ๊กเป็นคนให้ข้อมูลดูแลกรมธรรม์ของคุณ หรือคนในครอบครัวของคุณนะคะ ก็สามารถให้กิ๊กบริการตรงนี้ได้ค่ะ แอดไลน์ประกันขีดกลางลาเวนเดอร์หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นให้ด้านข้างนี้นะคะ เพื่อสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ และกิ๊กแนะนำตัวเองค่ะ นางสาวพานิตานุ้ยแดงค่ะ เป็นตัวแทนของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิต ขออนุญาตขึ้นเลขที่ใบอนุญาตตัวแทนให้ด้านข้างนี้ค่ะ และสำหรับคลิปที่กิ๊กนำมาเสนอในวันนี้สรุปเป็นคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นประกันนะคะที่มีความน่าสนใจยังไง เป็นประกันชีวิตรูปแบบหนึ่งที่คุ้มครองนานๆ ท่านใดที่ต้องการคุ้มครองนานๆนะคะ วันนี้น่าสนใจทีเดียว พร้อมทั้งการชำระเบี้ยประกันสั้นๆ ไม่นานมากบอกเลยค่ะว่า แปด ปีนะคะ ท่านใดกำลังมองหาประกันที่คุ้มครองนานๆ แล้วก็ชำระเบี้ยประกันประมาณ แปด ปี แผนในวันนี้เหมาะกับคุณเป็นอย่างยิ่ง เดี๋ยวเราลองชมคลิปกันค่ะ และข้อดีอีกข้อหนึ่งคืออะไร ข้อดีคือแผนที่กิ๊กสรุปในวันนี้คุณจะได้รับเงินคืนในทุกๆปี พร้อมกับความคุ้มครองชีวิตที่สูงขึ้นนะคะ นี่คือสรุปข้อดีของแบบประกันชีวิตที่กิ๊กนำเสนอในวันนี้นะคะสำหรับแผนที่กิ๊กนำเสนอในวันนี้นั่นก็คือเมืองไทย แฮปปี้รีเทิร์น แปดสิบแปดทับแปด แปดสิบแปดทับแปด นะคะ กิ๊กค่อยๆอธิบายหมายความว่ายังไง ตัวเลข แปดสิบแปดทับแปด หมายความว่าให้คุณชำระเบี้ยประกัน แปด ปี คุ้มครองคุณจนถึงอายุ แปดสิบแปด ปี และคุณจะได้รับเงินคืนนะคะ ปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน รับตั้งแต่ปีถัดไปนะคะ รับไปจนถึงอายุ แปดสิบเจ็ด ปีนะคะ และตอนคุณอายุ แปดสิบแปด ปีที่ครบสัญญา คุณจะได้รับเงินครบกำหนดสัญญาจำนวน แปดร้ ร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันนั่นเองนะคะ และจุดเด่นนะคะของแบบเมืองไทย แฮปปี้ รีเทิร์น แปดสิบแปดทับแปด ในวันนี้นะคะ นอกจากจะเป็นในรูปแบบของเงินคืนแล้วนะคะ ความคุ้มครองชีวิตยังให้พิเศษเพิ่มเติมจากแผนอื่นๆนะคะ พิเศษยังไง ความคุ้มครองชีวิตนะคะ ปกติทั่วไปเราจะคุ้มครองกรณีเสียชีวิตทั่วๆไปเหมือนกันนะคะ และกำหนดเงินผลประโยชน์ที่จะจ่ายให้แก่ทายาทหรือผู้รับผลประโยชน์ไว้นะคะสำหรับแผน แปดสิบแปดทับแปด ในวันนี้นะคะ เราจะแยกกรณีความคุ้มครองชีวิตเป็นสองกรณีด้วยกัน กรณีที่หนึ่งคือคุ้มครองกรณีเสียชีวิตทั่วไป คือนอกจากอุบัติเหตุนะคะ และกรณีที่สองคุ้มครองกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ทำไมต้องแยก เพราะว่ากรณีที่หากเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะคะ ความคุ้มครองจะเพิ่มขึ้นเป็น แปด เท่าโดยทันที เพราะฉะนั้นแบบนี้นะคะ แปดสิบแปดทับแปด จึงเป็นอีกหนึ่งแผนนะคะ ที่มีหลายๆคนสนใจ เนื่องจากความคุ้มครองด้านอุบัติเหตุที่สูงนะคะ ในช่วงอายุช่วงหนึ่งนะคะ บางครอบครัวคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ ต้องเดินทางบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็มองหาประกันที่ได้รับความคุ้มครองด้านอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นมาอีก แต่ถ้าถามว่าแผนเมืองไทย แฮปปี้ รีเทิร์น แปดสิบแปด แผนนี้นะคะ ทำได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะคะ สมัครทำได้ตั้งแต่อายุ สิบแปด จนถึงอายุ หกสิบห้า ปีนะคะ โดยนะคะมีทุนประกันเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ และเรามาดูกันค่ะว่าทุนประกันสูงสุดที่สามารถทำได้เป็นยังไง หากช่วงอายุ สิบแปดถึงห้าสิบห้า ปีนะคะ สามารถทำทุนประกันได้สูงสุดคือไม่เกิน สาม ล้านบาท และอายุตั้งแต่ ห้าสิบหก ปีจนถึงอายุ หกสิบห้า ปี สามารถทำทุนประกันสูงสุดได้ สอง ล้านบาทค่ะ ที่ขอขั้นกลางคลิปตรงนี้นะคะ โดยการนำเสนอตัวอย่างนะคะ เพื่อให้มองเห็นตัวเลขได้ชัดเจนนะคะสำหรับเป็นไอเดียในการตัดสินใจทำแผน แปดสิบแปดทับแปด แผนนี้นะคะ เช่นหากคุณเลือกทำทุนประกันที่ หนึ่ง ล้านบาทนะคะ ในระหว่างปีนะคะ คุณจะได้รับเงินคืนอย่างที่แจ้งไปก็คือปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันนะคะ ในที่นี้ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่ง ล้านนะคะ ถ้าคุณทำทุนประกันที่ หนึ่ง ล้านบาท คุณจะได้รับเงินคืนนะคะ ทุกๆปี ปีละ แปดหมื่น บาท และตอนอายุครบ แปดสิบแปด ปี ที่กิ๊กบอกว่าจะได้เงินครบกำหนดสัญญาที่ แปดร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ แปดร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน หนึ่ง ล้านบาท นั่นก็คือเงินครบกำหนดสัญญาตอนอายุ แปดสิบแปด ปี คุณจะได้รับเงินครบกำหนดสัญญาตอนอายุ แปดสิบแปด ปี เป็นจำนวนเงิน แปดล้านแปดแสนแปดหมื่น บาท นั่นเองค่ะ สำหรับด้านความคุ้มครองชีวิตนะคะ เดี๋ยวกิ๊กอธิบายด้วยตารางด้านข้างเพื่อให้ชัดเจนเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นค่ะ กิ๊กเปรียบเทียบกรณีเสียชีวิตทั่วไปกับเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะคะ ขึ้นให้แต่ละปีดังต่อไปนี้ค่ะ กรณีปีที่หนึ่งนะคะ คุ้มครองเสียชีวิตทั่วไปนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน แต่หากเสียชีวิตจากอุบัติเหตุคูณแปดไปเลยค่ะ เป็น แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน ในปีที่สอง คุ้มครองกรณีเสียชีวิตทั่วไปอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หากเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ก็เอา สองร้อย ไปคูณแปด ก็เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หากกรณีเสียชีวิตในปีที่สาม คุ้มครองนะคะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ และหากเสียชีวิตจากอุบัติเหตุในปีที่สาม ก็คุ้มครองให้ สอง พันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนะคะ ตั้งแต่ปีที่ แปด เป็นต้นไปนะคะ ตั้งแต่ปีที่ แปด จนอายุครบ แปดสิบแปด ปีนะคะ ให้ความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตจากเหตุทั่วไปนะคะ อยู่ที่ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และหากเสียชีวิตจากอุบัติเหตุก็คุ้มครองให้สูงถึง หกพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันนี้ตัวเลขไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นไปตามนี้จริงๆค่ะ เพราะว่า เนื่องจากเราให้พิเศษสำหรับแผน แปดสิบแปดทับแปด เรา concern เรื่องการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นเข้ามาพิเศษในแผนนี้ค่ะ ก็พอจะสรุปได้นะคะว่าสำหรับแผนเมืองไทย Happy Return แปดสิบแปด แผนนี้นะคะ ก็จะโฟกัสใน สอง ประเด็นหลัก ประเด็นแรกก็คือเน้นรับเงินคืนทุกปี เน้นรับเงินคืนยาวๆ และชำระเบี้ยประกันไม่นานนะคะ ประเด็นที่สองคือสำหรับกลุ่มที่ต้องการเน้นความคุ้มครองชีวิตสูงๆ โดยเฉพาะเน้นความคุ้มครองจากอุบัติเหตุนะคะ สองกลุ่มนี้จึงเป็นกลุ่มหลักๆที่เหมาะกับแผนนี้สำหรับเมืองไทย Happy Return แปดสิบแปดทับแปด ค่ะ และสำหรับการเข้าช่วงตัวอย่างในวันนี้สำหรับแผน แปดสิบแปดทับแปด แผนนี้นะคะ กิ๊กจะยกตัวอย่างเป็น สาม กลุ่มเป้าหมายนะคะ แยกเป็นดังนี้ค่ะ กลุ่มแรกค่ะ ทำเพื่อวางแผนการศึกษาบุตรนะคะ ตัวอย่างในวันนี้จะเป็นเด็กผู้ชายอายุ สิบแปด ปีนะคะ ใช้แผน แปดสิบแปดทับแปด เพื่อวางแผนการศึกษาให้บุตรค่ะ แผนที่สองค่ะ เป็นการวางแผนเพื่อการเกษียณนะคะ คุณสามารถใช้ประกันแบบ แปดสิบแปดทับแปด แผนนี้เพื่อเป็นการวางแผนเกษียณของคุณได้นะคะ ตัวอย่างที่กิ๊กนำเสนอในวันนี้จะเป็นเพศหญิงอายุ สี่สิบ ปีค่ะ วางแผนเกษียณด้วยแผน แปดสิบแปดทับแปด นะคะ และสำหรับตัวอย่างสุดท้ายตัวอย่างที่สามนะคะ กิ๊กจะวางแผนให้สำหรับการสร้างหลักประกันให้กับครอบครัวค่ะ สำหรับคุณผู้ชายอายุ สี่สิบ ปีนะคะ การวางแผนสร้างหลักประกันให้กับครอบครัวหมายถึงการเล็งเห็นในวันที่เราจากไปค่ะ เราสามารถส่งมอบอะไรให้คนข้างหลังได้บ้าง วันนี้เรามายกตัวอย่างกันทั้งสามตัวอย่างกันอย่างชัดเจนค่ะสำหรับตัวอย่างแรกนะคะ เป็นตัวอย่างของการวางแผนทำประกันเมืองไทย Happy Return แปดสิบแปดทับแปด เพื่อช่วยในการวางแผนการศึกษาบุตรนะคะ ตัวอย่างนี้กิ๊กยกตัวอย่างเป็นเด็กผู้ชายอายุ สิบแปด ปีนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ทำประกันแผน แปดสิบแปดทับแปด แผนนี้ไว้ให้นะคะกำหนดทุนประกันที่ หนึ่งล้านบาทนะคะ เบี้ยประกันอายุของน้องเพศชายอายุ สิบแปด ปี เบี้ยประกันจะตกอยู่ที่ปีละ หกแสนแปดหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะตรงนี้นะคะทำตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีนะคะชำระเบี้ยประกัน แปด ปี คือตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปีก็จะได้เริ่มรับเงินคืนเลยปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งล้านบาท นั่นก็คือรับเงินคืนปีละ แปดหมื่น บาทนะคะสำหรับลูกชายนะคะที่อายุ สิบแปด ปีจะเริ่มรับเงินคืนนะคะ ปีละ แปดหมื่น บาท ก็เริ่มรับตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปีเลยนะคะ รับปีละ แปดหมื่น บาท เรามาดูการวางแผนตามแผนภาพด้านข้างนี้นะคะ ช่วงอายุที่น้องอายุ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสี่ ปี ก็ยังอยู่ในช่วงการศึกษาอยู่ถูกต้องไหมคะ จะได้รับเงินคืนปีละ แปดหมื่น บาทนะคะ เพื่อเป็นทุนการศึกษาในระดับชั้นปริญญาตรีจนจบปริญญาโทนะคะ ผลประโยชน์รวมทั้งสิ้นกิ๊กรวมมาให้อายุ สิบเก้ ถึง ยี่สิบสี่ ปี ปีละ แปดหมื่น บาท รับผลประโยชน์รวมอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาทค่ะ แล้วน้องก็เรียนจบตอนปริญญาตรีตอนอายุ ยี่สิบสอง ปีนะคะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีก็จบปริญญาโทนะคะ แล้วเรามาต่อกันค่ะ ช่วงอายุ ยี่สิบห้า จนถึงอายุ สามสิบ ปีนะคะ ได้รับเงินคืนนะคะ ปีละ แปดหมื่น เช่นเดียวกันนะคะ ให้เก็บสะสมเอาไว้นะคะ แล้วก็วางแผนแต่งงานตอนอายุ สามสิบ ปีนะคะ ก็สามารถนำเงินที่สะสมไว้เมื่อสักครู่นะคะ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะคะ ออกมาใช้ในงานแต่งงานเพื่อสร้างครอบครัวได้เช่นเดียวกันค่ะ และต่อมาในช่วงที่ลูกของเราอายุ สามสิบเอ็ด จนถึง ห้าสิบเก้า ปีนะคะ เป็นช่วงที่เราจะได้รับปีละ แปดหมื่น บาท เป็น passive income เข้ามากับให้ลูกเราแล้วนะคะ ตัวนี้ถ้าได้รับปีละ แปดหมื่น บาท ในช่วงอายุ สามสิบเอ็ด ไปจนถึงอายุ ห้าสิบเก้า คูณมาให้นะคะ เพื่อต่อยอดการลงทุนในช่องทางต่างๆนะคะ เงินรวมก้อนช่วงนี้นะคะ ก็อยู่ที่ สองล้านสามแสนสองหมื่น บาทเลยนะคะ และในช่วงที่อายุ หกสิบ จนถึงอายุ แปดสิบเจ็ด ปี ก็อยู่ในช่วงที่นำเงินคืนมาใช้เป็นเงินบำนาญในช่วงที่เกษียณอายุแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็รับปีละ แปดหมื่น บาทเช่นเดียวกันค่ะ รับรวมเงินที่รับในช่วงนี้นะคะ ก็รวมทั้งสิ้น สองล้านสองแสนสี่หมื่น บาทเลยนะคะ และในวัยที่อายุครบ แปดสิบแปด ปีค่ะ รับเงินครบกำหนดสัญญาที่ แปดร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน ในที่นี้ก็เท่ากับ แปดล้านแปดแสนแปดหมื่น บาท รับตอนอายุ แปดสิบแปด ปีค่ะ และเมื่อเราสรุปรวมของเคสที่กิ๊กยกตัวอย่างวันนี้ เด็กผู้ชายอายุ สิบแปด ปีนะคะชำระเบี้ยประกันรวมนะคะ ทั้งสิ้นนะคะก็คือ ห้าล้านสี่แสนหกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท คำนวณมาจากชำระเบี้ยประกันนะคะ ปีละ หกแสนแปดหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นเวลา แปด ปี รวมแล้วก็เบี้ยประกันชำระรวมอยู่ที่ ห้าล้านสี่แสนหกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะคะ และเงินคืนที่ได้รับเงินคืนตลอดอายุสัญญามานะคะ บวกกับเงินปีสุดท้ายตอนอายุ แปดสิบแปด ปี รวมผลประโยชน์ตลอดอายุสัญญาได้รับเท่ากับ สิบสี่ล้านสี่แสนบาทนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับผลประโยชน์ตลอดอายุสัญญาที่ได้รับจากการทำประกันแผน แปดสิบแปดทับแปด แผนนี้นะคะ จะพบว่าได้รับผลประโยชน์มากกว่าเบี้ยประกันที่ชำระรวมไปทั้งสิ้นคิดเป็น แปดล้านเก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทค่ะ และสำหรับตัวอย่างที่สองในการวางแผนเกษียณด้วยเมืองไทย Happy Return แปดสิบแปดทับแปด แผนในวันนี้นะคะ ยกตัวอย่างเป็นเพศหญิงอายุ สี่สิบ ปีนะคะ ต้องการวางแผนเกษียณโดยใช้แผน แปดสิบแปดทับแปด เป็นตัวช่วยค่ะ เรามาเข้าตัวอย่างกันเลยค่ะ คุณผู้หญิงท่านนี้นะคะ วางแผนไว้ทำทุนประกันที่ หนึ่งล้านบาท ชำระเบี้ยประกันตกปีละ เจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบ บาทค่ะทำตอนอายุ สี่สิบ ปีนะคะ แล้วก็ปีถัดไปเลยอายุ สี่สิบเอ็ด ปีก็จะเริ่มรับเงินคืนเลย เคสเดียวกันกับเมื่อสักครู่นะคะ ได้รับเงินคืนปีละ แปดหมื่น บาทนะคะ ในช่วงอายุ สี่สิบเอ็ด จนถึงอายุ ห้าสิบสี่ ค่ะ จะได้รับเงินคืนปีละ แปดหมื่น บาทเนี่ย แนะนำให้สะสมเก็บเอาไว้นะคะ และตอนอายุ ห้าสิบห้า ปีนะคะ บางที่ทำงานก็สามารถ Early Retire ได้ เคสนี้คุณผู้หญิงท่านนี้ Early ตอนอายุ ห้าสิบห้า ปีนะคะ เกษียณอายุงานนะคะ นำเงินที่สะสมไว้ทั้งสิ้นนะคะจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาทไปท่องเที่ยวอิสระหรือแบ่งปันสำรองไว้เก็บเป็นค่ารักษาพยาบาลได้เช่นเดียวกันค่ะ และในช่วงอายุ ห้าสิบห้า จนถึงอายุ แปดสิบเจ็ด ปีนะคะ เงินคืนจากประกันแบบ แปดสิบแปดทับแปด ปีละ แปดหมื่น บาทนี้นะคะ ก็สามารถนำมาเป็นเงินบำนาญใช้จ่ายในวัยเกษียณได้นะคะ ช่วงอายุ ห้าสิบห้า จนถึงอายุ แปดสิบเจ็ด รับปีละ แปดหมื่น บาทนะคะ ก็ถือว่ามีจำนวนเงินอยู่ที่ สองล้านหกแสนสี่หมื่น บาทไว้ใช้ยามเกษียณค่ะ และเมื่ออายุครบ แปดสิบแปด ปี รับเงินครบกำหนดสัญญา แปดร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งล้านบาท นั่นก็คือรับเงินก้อนนะคะ อยู่ที่ แปดล้านแปดแสนแปดหมื่น บาท ไว้สำหรับส่งต่อหลักประกันให้กับลูกหลานต่อไปค่ะและเรามาสรุปนะคะ ผลประโยชน์ของแผนนี้ในการวางแผนเกษียณของเพศหญิงอายุ สี่สิบ ปีนะคะ ผลประโยชน์ตลอดอายุสัญญาจะอยู่ที่ สิบสองล้านหกแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ในขณะเบี้ยประกันชำระรวมอยู่ที่ หกล้านสามแสนสองพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะคะ คิดจากการชำระเบี้ยประกันปีละ เจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบ บาท ชำระเบี้ยประกัน แปด ปีนะคะ รวมแล้วก็ หกล้านสามแสนสองพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะคะ เมื่อเปรียบเทียบแล้วจะเห็นว่าผลประโยชน์ที่คุณได้รับนะคะตลอดอายุสัญญามากกว่าเบี้ยประกันรวมที่คุณชำระไปคิดเป็น หกล้านสามแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทค่ะ และมาที่ตัวอย่างที่สามนะคะสำหรับการทำประกันเมืองไทย Happy Return แปดสิบแปดทับแปด วัตถุประสงค์ตามตัวอย่างที่สามนะคะ ถือว่าเป็นวัตถุประสงค์หลักๆของคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ เคสนี้วางแผนทำประกันแผน แปดสิบแปดทับแปด นะคะ เพื่อสร้างหลักประกันให้กับคนข้างหลังนะคะ ตัวอย่างในวันนี้ยกตัวอย่างเพศชายอายุ สี่สิบ ปีค่ะ คุณผู้ชายท่านนี้นะคะ เบี้ยประกันจะตกอยู่ที่ปีละ แปดแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทค่ะ เริ่มทำตอนอายุ สี่สิบ ปีนะคะ กิ๊กค่อยๆอธิบายนะคะ เคสที่สร้างหลักประกันให้กับครอบครัวนะคะ ในปีถัดไปนะคะ ตั้งแต่อายุ สี่สิบเอ็ด ปี คุณผู้ชายท่านนี้จะได้รับเงินคืนปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือรับเงินคืนปีละ แปดหมื่น บาท ตัวอย่างในวันนี้นะคะ กิ๊กจะแบ่งเป็นรับเงินคืนนะคะ ช่วงอายุ สี่สิบเอ็ด ถึง ห้าสิบสี่ ปี รับปีละ แปดหมื่น บาทนะคะ รวมทั้งสิ้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาท ถือว่าเป็น passive income ในทุกๆปี และกรณีเกิดเหตุการณ์จากไปก่อนวัยอันควร กรณีหากเสียชีวิตนะคะ ตุ๊กตาในวันนี้ยกตัวอย่างเป็นการเสียชีวิตตอนอายุ ห้าสิบห้า ปี กรณีนี้หากเสียชีวิตตอนอายุ ห้าสิบห้า ปี และเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะคะ ประโยชน์ที่จะจ่ายให้กับทายาทกรณีผู้เอาประกันเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะคะสำหรับแผน แปดสิบแปดทับแปด แผนนี้ หากเสียชีวิตตอนอายุ ห้าสิบห้า ปี ตรงนี้จะคุ้มครองอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน นั่นก็คือบริษัทจะจ่ายผลประโยชน์ให้กับทายาทหรือผู้รับผลประโยชน์เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หกสิบสี่ ล้านบาทค่ะ และเมื่อเปรียบเทียบดูนะคะ จากผลประโยชน์ที่ได้รับนะคะ จากทั้งเงินคืนที่ช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่ บวกกับผลประโยชน์กรณีมรณกรรมนะคะ รวมผลประโยชน์ทั้งสิ้นอยู่ที่ หกสิบห้าล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาท ในขณะที่คุณชำระเบี้ยประกัน อย่างที่บอกไปนะคะ ปีละ แปดแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท เป็นเวลา แปด ปี รวมอยู่ที่ หกล้านหกแสนห้าหมื่นสี่พันแปดสิบ บาทนะคะ จะเห็นว่าผลประโยชน์นะคะ จากการทำประกันเล่มนี้นะคะ ส่งต่อให้กับทายาทหรือผู้รับผลประโยชน์ในจำนวนที่มากกว่าเบี้ยประกันที่คุณชำระไปนะคะ คิดเป็น ห้าสิบแปดล้านสี่แสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าแผน แปดสิบแปดทับแปด แผนนี้นะคะ มอบความคุ้มครองชีวิตให้สูงมากๆ ยิ่งในกรณีจากไปด้วยอุบัติเหตุค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสรุปแบบประกันเมืองไทย Happy Return แปดสิบแปดทับแปด นะคะ ย้ำกันอีกครั้งว่าแผนนี้สมัครทำได้ตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี จนถึงอายุ หกสิบห้า ปีนะคะ ทุนประกันเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจแผนประกันแผนนี้นะคะ ให้กิ๊กช่วยคำนวณเบี้ยประกัน หรือคำนวณผลประโยชน์ที่จะได้รับได้นะคะ โดยแอดไลน์ประกันขีดกลางลาเวนเดอร์หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านข้างนี้นะคะ ติดต่อทักเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ กิ๊กจะตอบคำถามเองทุกเคส หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวกิ๊กมาทยอยตอบคำถามให้ หรือว่าหากมีเรื่องด่วนนะคะ สามารถโทรศัพท์เบอร์โทรที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจได้สำหรับวันนี้ประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ขอลาไปก่อน ขอบพระคุณที่ติดตามมาถึงตอนนี้ สวัสดีค่ะ